สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ วันนี้ก็มาดูนักเตะบาดเจ็บอัปเดตกันนะครับ แล้วก็ กัปตันนะครับ สัปดาห์นี้มีใครบ้างนะครับ มาดูที่ลิเวอร์พูลก่อนเลยนะครับลิเวอร์พูล คล็อปก็บอกว่า 3 คนนี้ก็ยัง โอกาสดีอยู่นะครับ สภาพดีอยู่ส่วนซาร่าเนี่ย ที่จะต้อง ลุ้น ดาซันโวกับซอนนะครับ ก็ยัง ต้องลุ้นต่อนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่อยากเสี่ยงให้ซาร่าต้องเจ็บนะครับ ก็ยังไม่ 100%นะครับ ที่จะตอบว่า ได้ลงหรือไม่ได้ลงนะครับสำหรับซาร่า ต่อมา แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เป๊ปก็บอกว่าที่นี่เรามี หมอแล้วก็ ทีมงานที่ดีนะครับ ที่ 2 คนนี้ได้ train แล้วนะครับ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ต้องดูต่อไปนะครับ เขาก็ บอกว่าดีกับทีมนะครับ ถ้ากับ 2 คนนี้กลับมานะครับผม ต่อมาที่สเปอร์บ้างนะครับ สเปอร์ บอกว่าไอ้คูลูเซฟสกี้นะครับ ไม่ได้ train วันเสาร์นะครับ แต่ว่าก็ ดีสามารถที่จะเล่นได้นะครับผม ส่วนเคนนะครับ เคนก็ไม่อยากจะ พลาดเกมสุดท้ายนะครับสำหรับสเปอร์โอเค ส่วนโรมิโอก็ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ ไม่สามารถลงเล่นได้ นะครับผม ตอนนี้เขาก็มีทีมที่ เล่นกับเบอร์ลี่เมื่อ นัดที่แล้วนะครับผม ไม่มีมากหรือน้อยไปกว่านั้นนะครับผม ก็แค่นี้นะครับของสเปอร์ ต่อมาของเบอร์ลี่นะครับ เบอร์ลี่ก็ เจนะครับ ก็ยัง 50-50% อยู่นะครับผม ก็มีโอกาสดีนะครับที่จะกลับมาอาทิตย์นี้นะครับผม ส่วนทากี้เนี่ย ก็โอเคเลยนะครับ วันนี้ก็ Recovery แล้วนะครับ แล้วก็ได้พักผ่อนแล้วนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันหนีตกชั้นเรียบร้อยแล้ว นะครับ ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ของ เอเวอร์ตันนะครับ ส่วน เซาท์แฮมป์ตันก็พูดถึง เฟเซอร์ ฟอสเตอร์นะครับ แล้วก็ลาเมน เพอรูทนะครับ ที่ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับวันอาทิตย์นี้นะครับผม ส่วนลิวาเมนโตนี่ก็ พักยาวนะครับ มาที่ลีดนะครับลีดก็พูดประมาณว่า แพทริก อาทิตย์นี้ดูดีมากนะครับ ก็ จะตัดสินใจภายในอีก 2-3 วันนะครับ ว่า จะได้เล่นหรือเปล่านะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับสำหรับ แพทริกแบมฟอร์ดนะครับแบมฟอร์ดถ้าไม่เจ็บปกติแบมฟอร์ดเล่นดีนะแต่เจ็บ เลยไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับผม ส่วนที่ติดโทษแบนก็เดนิสแดนเจมส์นะครับ แล้วก็ลุคไอลายิงนะครับ ส่วน ที่ไม่ได้เล่นเลยก็ดัลลัสนะครับโรเบิร์ตฟอร์ชอนะครับลูเอานะครับผมส่วนนิวคาสเซิลก็ วิลสันนะครับดูดีนะครับส่วน ที่ยังเดาอยู่ก็จะเป็น ฟาเบียนชานะครับคิดวูดแล้วก็ไลอันเฟเซอร์นะครับสำหรับ นิวคาสเซิลต่อมาที่แมนยูก็ ลังนิกบอกว่าเรามีทีมที่ โอเคพอที่จะ 11 คนแรกนะครับใน นัดนี้นะครับผม ก็ยังมี เทนวันนี้นะครับ ก็มีซานโชกับฟิลโจนนะครับ แต่ยังไม่ฟิต 100% นะครับผม มาที่เวสต์แฮมก็ เบลามานะครับ น่าจะฟิตสำหรับเกมนี้นะครับผม ดีออฟเจ็บเข่า ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เบลามา available นะครับผมเวสต์แฮม เบลามากลับมาได้แล้วชวนเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์ก็เทเลมองนะครับ เจ็บเข่านะครับเจมส์จัสตินเป็นไข้นะครับ available ได้นะครับยังได้เล่นอยู่เซาท์แฮมป์ตันอาทิตย์นี้นะครับผม หลังจากที่2คนนี้ พลาดในนัด วันที่นัดเมื่อวันพฤหัสนะครับ ที่เจอเชลซีนะครับ ต่อมาไบรตันนะครับไบรตันก็อีน็อกนะครับ ก็จะไม่ได้ลงนะครับอาทิตย์นี้นะครับ It's be soon for ส่วน ซาเมนโตนี่ก็ มี อะไรแล้วนะอาการดีขึ้นนะครับอาการดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนอาร์เซนอลไม่มีอัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะครับกับทีมเลยนะครับผม ต่อมาวูฟก็มีซาอิดนะครับที่ ยังไม่หายดีนะครับผม ส่วน เซมิโดคิวแมนก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมวัตฟอร์ดนี่เจ็บเยอะเลย วัตฟอร์ดเจ็บเยอะเลยนะครับ ทอมเคเบอรี่โจชัวคิง กิโก้เฟอร์มิเนียกับโจชัวคิงนะครับ กลับมาจากอาการป่วยแล้ว ส่วนทอมคิเบอรี่เนี่ย ก็น่าจะ เจ็บอยู่นะครับ เซเมีย นะครับ ก็ยังเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อาทิตย์นี้น่าจะ train ได้แล้วนะครับผม พูโช ก็ไม่ได้ลงนะครับตั้งแต่เมษาแล้วนะครับ เจ็บ hamstring ส่วนปีเตอร์อีเทโบนะครับ ก็เจ็บนะครับตอน training นะครับผมเดนนิสเจ็บเข่านะครับ ชาฟอสเจ็บเข่า นะครับพูชาเจ็บเข่า ไอแมนโรซาเจ็บเข่านะครับ อิสเมลาซาก็เจ็บเข่านะครับ ไม่มีใครใช้งานได้เลยนะครับ มาที่เบนฟอร์ด เพราะว่าทีมที่เจอกับเอเวอร์ตัน ทีม ที่เจอเอเวอร์ตันก็ยังฟิตอยู่นะครับ ส่วน แฟรงค์ออนยิก้านะครับ training วันนี้ เขาก็สามารถที่จะจอยทีมได้นะครับผม ส่วนเบนฟอร์ดนอริท ก็ที่ยัง อาการบาดเจ็บก็เบนกิฟสันนะครับกับเกียวมอร์นะครับ ส่วน long term absent ก็อดัมไอล่านะครับ โอโม บามีเดเล่นะครับผมแมคคลีนนะครับเซเจนนะครับ คาบักนะครับ แล้วก็ ไม่มีใคร <laughs> ก็ยังบาดเจ็บกันอยู่นะครับผม โอเค ทีนี้ต่อมาดู กัปตันกันบ้างนะครับกัปตันโหวตกันนะครับ ผมว่า ก็มีสเปอร์นะครับสเปอร์ที่เจอกับนอริชที่น่าสนใจนะครับกัปตันก็จะเป็นเคนหรือซอนนะครับส่วนตัวผมว่า ซอนมันจะเหมาะกับ ไอ้ ที่แบบโต้กลับเร็ววิ่งเร็วใช้ความเร็วกองหลังสูงๆนะครับแต่เคนน่าจะเจอแบบทีมตั้งรับแบบนี้ นะครับผมก็โหวตเคนไว้แล้วกันนะครับ ก็โหวตของเขาก็จะมีซอนเคนนะครับเมาส์เดอะบอยเจมส์วาร์ดี้นะครับผม ก็ซอนมากสุดนะครับ 52% นะครับ ต่อมาของฝั่ง แฟนตาซีอันนี้นะครับสเกลนะครับ ก็ซอน 41% นะครับ เคน 17 เดอะบอย 9.38 ดาร่า 4.6% นะครับ ดาร่าก็ต้องลุ้นลงไม่ลงอีกนะครับผม โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ